มีกระเพาะปลา
ครบยังคะ
ครบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะ ร้านโต้วขุ่งนะคะ อยู่แถวดอนแจง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ยานพาหนะที่พาคุณครูมาวันนี้ก็คือ น้องปาเจโร่รุ่นหลานค่ะ มาที่นี่โต้วขุ่ง เป็นร้านอาหารที่คุณครูก็ผ่านไปผ่านมาหลายครั้ง แต่ยังไม่เคยเข้ามาร่วมสัมผัส ก็ไปร่วมสัมผัสกับคุณครูเลยนะคะ จะไปชมบรรยากาศภายในร้านโต้วขุ่ง และก็รับประทานอาหารว่ามีเมนูหลากหลายและจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ไปเข้าไปร่วมสัมผัสกับคุณครูเลยนะคะ โต้วขุ่งค่ะ เมนูมีเยอะมากเลยนะคะ มีหลายรายการนะคะ เราจะเลือกทานตามที่เราชอบนะคะ มีมากมายเลย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารประเภทจานเดียวนะคะ แม้กระทั่งมีก๋วยเตี๋ยวขนมจีนนะคะ ข้าวผัดกะเพราเนี่ยมีมากมาย ราคาย่อมเยาค่ะ ราคาย่อมเยา เรามาสั่งเมนูที่เราอยากจะทานกันนะคะ คุณครูมากับครอบครัว ก็เลยสั่งหลายเมนู เพื่อเราจะลอง ชิมกันนะคะ แบ่งปันกันชิมว่าเมนูไหนอร่อย แต่คุณครูก็ ผัดกะเพราไส้อ่อน ใส่ไข่พะโล้ยางมะตูม น่าทาน
จ้า
อันนี้ไข่ตุ๋นจ้า
ขาไก่ตุ๋นค่ะ
<laughs> ว้าว อันนี้อะไรคะ ต้มยำ
ต้มยำค่ะ
อันนี้อะไรคะ
ต้มยำเหมือนกัน
ต้มยำเหมือนกัน อันนี้ไส้ ต้มยำ
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูข้าวผัดโอ้
ข้าวคลุกกะปิ
อันนั้นข้าวคลุกกะปิ ของหนูผัดกะเพรา
ข้าวเผา
อาหารมาเลย ข้าวผัด หอมกระทะ
อืม หอมใหม่
อืม ชอบไข่ของเขาเนี่ยไข่พะโล้ข้างในเป็นยางมะตูมแทนที่เรากินไข่ดาว
อืม
เราก็มากินไข่พะโล้
ขาหมู
อืมอันนี้ขาหมูคล่องคอขาไก่ตุ๋นน้ำคล่องคอดูเขาให้ไข่มาด้วยขนมจีนน้ำยาหน้าตาเขาน่าทานมากเครื่องเคียงก็อ่ะขนมจีนเนี่ยเขามีขนมถ้วยบริการด้วยของหวานของหวานข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ขนมถ้วยค่ะ
อืม อร่อย
ขนมถ้วยนี้สั่งมาจากไหนคะสวนแตงถ้วยสวนแตง
อร่อย
หอมหอมอร่อยอร่อยมากอืม
อร่อย อร่อย อร่อย
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
อืมอร่อย
อร่อยจริง
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
ไอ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 หน้าของเขามันอมเค็มนิดนิดอืมมันทำให้หวานหวานอร่อยหวานมัน
กินจนหัวจะแตกเลย
อืมขนมถ้วยขนมถ้วยจ้า
กลับมาไม่อร่อย
อืมโต้ขุ่งนะคะโต้ขุ่งเป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะแต่บรรยากาศดีแล้วก็ข้อที่ดีที่สุดก็คือมีอาหารหลายเมนูแล้วก็อร่อยทุกเมนูเลยครูมาเป็นครั้งแรกมากันห้าคนนะคะเราสั่งสิบสองเมนูค่ะทานหมดทุกอย่างเพื่อนๆค่ะนี่เราขอนำเสนอเมนูอร่อยๆที่โต้ขุ่งนะคะบรรยากาศดีราคาย่อมเยาเจ้าของร้านเป็นมิตรภาพกับเราค่ะ
หยุดสอง หยุดสองวัน หยุดควบคู่กัน หยุดควบเพราะว่าไม่งั้นเราไม่มีเวลาหยุดอ่ะ คือถ้าหยุดแล้วก็
หลังจากเรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่จะขอแนะนำอยู่ไม่ไกลกับร้านโต้วขุ่งนะคะ ก็คือร้าน Dear'a rose ค่ะ เป็นคาเฟ่ซึ่งมี เมนูต่างๆที่คิดว่าเพื่อนๆได้เห็นแล้วคงจะต้องร้องว้าว น่าทานมากเลยค่ะ ก็แวะต่อนะคะ มาที่นี่คาเฟ่ อันนี้อันนี้เรียกชื่อคาเฟ่อะไรคะลูก เดียลาโรสนะคะ อยู่ไม่ไกลกับโต้วขุ่งนะอืม เราทานของคาวมาเรียบร้อยเราก็มาเติมเต็มของหวานกันนะคะ ห้อง บรรยากาศภายในนี้ โปร่งๆสบายๆ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกับเมนูที่เราสั่ง ใครสั่งมัทฉะนี่ เหรอ เออมัทฉะลาเต้โอ้โห ไม่รู้ว่ามีนะเนี่ย ไม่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 ทันไหมทันไหม แต่ว่าน้องปรุงแล้วใช่ไหมของครูอ่ะ โอเคงั้นไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ค่ะ ตอนนี้ครูกับครอบครัวก็รับประทานอาหารที่ร้านโต้วขุ่งและเดียลารสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อน ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ